ที่เอาของมาแขวนหน้าบ้านเนี่ย เขาไม่รู้เขาบอกว่าพันไปด้วยบอกเขาไม่ได้ไปหรอก มาลูกเข้าบ้านก่อน เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
กอดอีกแล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยมากอดอีกแล้ว ไม่ปล่อยเลยฉันจะไม่ปล่อยเธอจ่ายมายี่สิบบาทก่อน อ้อนกอดทั้งปีเนี่ยวันกอดไม่ต่ำกว่าสิบรอบ จ่ายมาเลยรอบละยี่สิบ